คำบ้าในความือนวายหรือคำปูเขาจีพอตาะิบก็กลแ่ชนะาใต้ก้นจีนเผาขจีนก้นนะก้นี่้จีนทะยื้อันจีนก้นให้เขาบอกอย่างนี้ใจเนาะเพราะเวลาเขาทานเขาค้างก้นกอ้จีนเผาอจีนก้นนี่เขาบราณเลยเขามาจีนก้นเขาบ่ได้อะไรอกวนเราเพราะนก้นเขาบม่ได้อะไรที่องกวนเ้าบอ เนี่ยมันเกยนเนี่ยมันก็อูคูจะกล็นเนี่ยมันเิ่นเนี่ยเขากลมันเดียวเลยนะก็เป็นนคันคำนอะไรกจัวฝันดีนะควรเก่นเฉาก็เป็นโกนปานจั้งไปลาเนยว่าควรเกงทะเียนะเบียนทเบ็นโกนราหูเนี่ยีนานในจางหน้าเนี้ยอุปามาอุปาหมีญาติเก่าเขาเัวเองวานถามปอาเห็นเราเลเนีมนี่อยู่ตากอยู่เองนี่อย่าเช่นตัดตายตายก หลังเส้นการไม่ตับปายปายไ่ราเหตุคนคือผู้ฆ่าป่าเถื่อนผียหญิงสามนี่หญิงผู้ฆ่าเจ้าผู้มำรนามประสามีก็เ่ยดคำรับมวลมาห่อนกันวาผู้ทำผู้ขำนี่ัือสองอาจารย์เจ้าผู้อัผู้หันใช้ใหญ่ใช้น้อยมารูปจีใช้หลวงเขาใช้ใหญ่ลวงเมาผู้หันผู้ชั่งผู้ว่าลูกหนักที่โคต่อปลายกนเขาเนี่ผู้ว่ามันเป็นอนาจา ขันช้างเนี่ยขันฉินที่โคตตวยป่าที่ขันฉินจะาาว่ามันเป็นอาตตาอันนี้ผู้หันถ่าถ่าถ่ายน้่ทาไหถ่านี่แจงจงเนี้ยงเลียงถ่านี่ทนไมจีกะเดียนผู้หันลูกทานหนาผาเท้าเนี่เป็นอาตตาเสียวผู้กอกแจงเลี้ยงแต่จีกะเดียนจีกะเดียนเป็นกังจีนิป่าจีนิป่าเนี่ยเป็นเียบนี้อาตตาก็อาตตานีเอวโเลยกกะเดียนยาว อันเท้าเหลือเท้าใหม่เท้าข้ามเท้าไครอยู่วันนั้นคืนนั้นเอีลูกกะเลยมาลูกอีฮัตจางขึ้นมาก็เป็นพระเจ้าเอาเมี้วเทาเล็กเกนนี่นะผู้ช่าตป่าตาผู้หันเจงเลี้ยงกีเกศินผู้หันดูการหนังตาเท้าที่รูตัวปทา่จิ้ตนตตาอยู่เลยกเก็นอยู่บอกวันไหนถ่าหน้ามันค้าหน้ามันรู้จิตตามป่าดี้นะท่าหน้าดึงกักำคุกรายบอกวันไหนนะกำกนคุกไายอยู่ เจ้าภูคู่หันดวงอันน um ี้มันเจ้ากะชานี่ไยนี่มันเก่าเลยนะกะชานี่กว่าจอมกว่าอยู่นั่งอยู่ไปอยู่น้อนอยู่ก็พวกะได้เจ้าภูผู้หันตราอยู่จ้าในอานาจอยู่บอว่านะอันนี้พวกถามทางกะถามีีทั้งน้ำเนี่ยทั้งเจ้าทั้งเจ้าเป็นอะตรานาจานะปีธรรมะอานาตาการเป็นก้นผู้คาตาทั้งเชียงนี่จกับเชียงไร ท่านท่านไม่ิดสัเกิดอาตาชนานำเนี่ยดวงหลุดเนี่ยกถะานนี่กายอยู่นั่งอุปรนอยู่ก็อ๋ออฉันเกิดขึ้นมาก่อนอนุตมาที่สังเกิดขึ้นมาอ๋อเจ็บปูของต่ออนุต่าพวกใครไครมาโอ้อหูใครไครอนุตาอ๋อใจร้าวูเข่าใคระอันนี้นองอนุต่าทำมาอางขนานี้ฉันทำมันนี่ก็อันอาถึงอนุตาอ่างนนะ สังฆาก็อาหารนะจ๊ะตงวัดโฉมโฉมสังฆานะสังฆาอาหารถึงอนัจาย่อแม่เปลีย่ยนใจนึ่งสดาบรโพนซอสกระกามนมโนสามอนาการมีพนฉีอราธาพนนฉีเจ้าเนตั้งวัดโฉมโฉมไม่คว้ามาอา,าหารถึงอนัตตโยกุรีงานยนะาอุ้พระดานน้ำนี่ฮันดวันลือันเจ้าผููผู้ห,หา,นา,า,านถึงอนัจตโยกูรีน้นั้นก็ถามีกายอยู่นั่งอยูไปอยู่นอนอยู่ก้น ทุกเจริญไข่จะช่วยคอยเจ้าู่อันนี้ถงกลางทุกขงเามทุกข์กนบุคคลภาษาชงอย่างนี่ชองโฉมเนี่ยงปรมะาชงเลาเดนมาไม่ไกลปรมะขาชงแต่มุขี้ชงมรรมอย่างนะแต่มุขี้ชงอะไรนะถ้าเอาเข้ากาไม่ฉีดอว่าเอาฉีดจะใหเจะฉีดเจะฉีดใต้มันยากกับมา่าจ่าสูนั้นชูนี้ท่านผช่างมขอเนะตั้ในชุนาอีว่าในจำไตรยามีจี เจ้าส่างตาไม่เิีเหมือนจางเยาเยาอย่ก่อนเน,นะข้างต่า,นนางนาติว่าเจ้าช่างตาไม่ถึงเหมือนจังเย้าเยาสาบุสาธุเหรอปีมือนจงังเยาอันนี้ก็ช่วสมุกีข้ามต่างว่าปีชโวมสมุกีสมุกีทำไมข้าวมมนานยอดขียอดขีเนี่ยมันนะท่าต้องเป็นกาเทาเี็วันไปสัคืนมือปิดกวนเกินไปก่อนนี้ท่านต้องอะไรจกทีีชาวงีฉันจับมือขึ้นปิดก้น,กนเินเย็ดฉุนก่นี้ การต้อนะกัดเป็นชิ้ี่ี้าตีนะทำโอ้ก็ขวา้านขึ้นมือเวียดชุดปุกูุกดีเห็น่หมโฉมโอ้กี้อับมันข้ออับมันทั้งแน่ให้น่ากกกก่ายโมอับมันนะชิอับมันแน่เลยทัากินข้าวซช้าพระซช้ามาหกขุ่เจ้าหน่าวันขำชิอับมันในว่าซ้ำเข้าวายช่งมันก้เจ้าเหมือนเจ้าก้ากัข้อเจ้า อันเขากู้ไกว้แล้วทานเมืนเจ้าเะีรยเียเขาซ้อนพักซ้อนเขาเนั่นเขาเรียกสั่งๆเขาเลยกู้ไกวยเลี่ยเขาซ้อนพักซ้อนเขาถ้ากล่องแจงแรงใจเขามีค้าหมือกูบอกเขามีก้ายเ็บหน้าปัดจอยูของเทดหนาอ่านนะเข้าปากดีมากไหวมันอยู่กวันควรก้าวถึงเขามากไหวเฉังเขาหัวกล่งแจกอ๋อไปถนเนี่ยเขามากไหวดีมันถูควันควรให้มันกู่กลงแจงแรงใจว่า มือพวดมือขึ้นเนี่ยก็จะถือไหน้าละหางไถที่เด่นมันบอกว่าเขาเลี้งเลี้ยงกวยน่ยกล่าวว่ากยน่นดีกว่าลาหางไถไทหน้าไไท่เสียจริ่งจะตัดสขาเอาตอนนันมือกูกบอกเขามีวัวหนีหนีด้วยนี่กาะพูดพูดตอนเขาในทายิงควนควไปยมาเลี้ยงอยูเขาเลี้ยงให้สังบนกล่าวว่าอันเขาเลี้ยงวัวในเขาเลีงมันมีเจี้ยช่ยใหญ่นานเย กินมาเลียนี่เห็นมีแห้งดักโลดดักไม่ดักตกดักเขาเสียเรื่องเก่าไให้ทำนี้มากทำปัดีมาเรียมาาเลยให้สังเขาเร่นมากมากนั่นก็คือว่ามันห้มันี่เห็นมีแห้งเสียเลยตักตตักกลยงาต้องรู้ขายรูเที่ยงเขาควบของใส่น้ำมันนี่ก็เกอย่างต่างงานเขาทำใน้ทำนี่เมเียทำเรื่องเมวนะ เขาเงให้ขงนวาไปเลยเน่าดันเขาดาเขาเียงหท่านนิ่งไทยมันให้กังวลหนูากมากกคกเดียวนี่จะติดคกกอกเขาทำไมเขาหนีหมานะเขาถ้าเลี้ยงหมานะเขาจะให้แั็งหมาเลยเขาเลี้ยงหมาใล้พวกคนเขามาคนอันเดียงนาามากเขาไม่เขาทำไมตัวเขาถ้ามันัวเขาเขาผูเขาููเขาอย่างบ่อหล่นกับบ่อหลอนบ่อซอกบ่อหลอนด้วยมันติงฉันเขาให้ มันตัวหญ่นะเขาเรี้ยงจางโดมเข้ามาเรียกหเจ้าเาพิสักันอย่างนี้เนื้อเจ้านั่นเขาเรียงบนหน้านก็เปิดเขาเนี่ยเปลี่ยนกลิ่ไทยเห็นน้อใช่กินไทใช่กินกานะกล้าขายหาเรี่ยงลูกเรี่ยงมีด้วยกันเนหาแก่หาจางคนดังก่าตาย่ิตาหมงเจ้าอันนั้นเนืเนี่ยเขมันเครี้ยเกระด้าเกรัชัเขียว พ่อฉัำฉวนหมกลาบันเท่าเหนื่ยเหลือนก็นได้หว่ามากนื่อยาสองวันที่สองวันสี่วันสี่วันเนี่ยเก็ดคำลำบนให้มันเอาท่าเจ้าดีเยด้วยเด็กเจามิ่ออกหมกลาบฉ่ำสวนบันเท้าอยากเขาให้กาเปลี่ยนแม่อายาสีสูบนีเนี่ในแฮร์เลยขึ้นเก็บก้นหีผีสอมในแฮร์สายเป็นฟงหรือต้าหรือต้าถามใน้ฮก็เป็นมีปากจะเ็มันตัวหวารนะเรื่องอาไรเจ้ว้นะทั้งนี้อัช้างเนี่ย เขาในข่ำในยิ้นการแข่งการแข่มันยอดหนัหรือม่จีมือถูมือจ้าวันหนึ่งเลยวันหนึ่งชั่นใสชั่นเสลกันเทาจีจิตามเลยเพราะว่าเขาจีเได้คิดให้เกนจีเลยกว่เมื่ออาศัยญาจิพุ่งุ่มนี้เมื่อมายู่จีตพิจารณเจี๊ยบขึ้นทมหามเออจะจ่ายยิ้มจะจายซ้เขาเออการนีไม่อยละพิเศพอพิเลยจีนจะับัวงานมาลิจีตาพิจารณิเจี๊ยบจีสี่ถูกไเลยอย่าเเศมห่ามตาเขาฉีกันเนี่ย ตานมนันน่ะเขาสิ่จจ้งจำตราเรื่งเนี่ยจากผีพม่อเจ็นผีท่านี่ได้เป็นตาานเนี่ยคันดีเป็นทีช่วยจากความินมาผมนี่ปาาต้อยเนฐานพจ้าในคำจากความิดมาผมนี่ปาทีเป็นตีเดียวก้อปวเนี่ยเขาเลี่ยงเหมือนเจ้าเนี่ยอันเขาหลอวจ้างก็ไอ้เจ้ีแนี้นะเขาก็มีอาจ้ใหญ่น้อจ้ใหญ่น้อันเขาเลยจ้งในจำจ้ามาเนี่ยจำตมาบีช่วยเขาบอกจะเลี้ยงจะเล้ยงสามาถูกก็บุกบล แน่เป็นปลาจ้าเป,ป,ป็นปลาที้งกลือไป้น่คะปลาทิ้งเป็นอพวกหมอนิ้งกอดหัวมาทิ้งกอดเทียมเนี่ยกาจิ้งกอดจางให้แน่ค่ะปลาทิ้งเกลเนาะอ่แยมงเจ้าอาณาจักนี้ดีชุกขับโู่ผู้เชียงเลี้ยงใจแต่มันตาแน่จืเชื่มาทำบ้านนะก้นเตียนเ้าเขาเห็นก้นกวนก้นอะไรไม่เข้ากับสัตวมันตามของเขานะตามของเขานี่นีอสิเธิ์เฉพาะจากจังหลักตามของให้เขาจะมาค้น การของ,ของนใช้ขาอนใอยังในใจเจรใจนะนอ่างอนนะมันหมอเห็ดอันเดียอนท้ายยอดเลกันนีนนนนว่าคนนะดีกว่ามันนี้ท้ายกว่าโมเยตนะอันนี้ว่าคอ้อนคือการาองใช้ใจกว่าใจอยู่นะการของใช้ค้อนอะไรที่ประมาณหนาเรื่องจากหกนาทังเนาะดังนั้นก็อ,อาฝป่าทีวาเนี่นนยนนาาก้นอคน,คนอันว่าอะ่ปาทีป่านี่มีอันหนาอาติเกศฉัะบอบก้างก่าเขาก้อนก้นอันว่าอะไรนั่นเท่ากับอะไรมาก ข้าตาตามี้มือเออพวกน้ดิ้งเขานีเขานั้นก่อนมีมืออยู่นะดิ้งเรียนมีนั่นก่อตัวดีว่าคนอยู่มันมีกินชองวันในหมอกาหม้อไปเออพวนี่ไก่เขาเปี๊บเขาก็จะมีกินชองฟันหมอกาอหมไปอยู่ไก่เร็ยเจ๊ยบนั่นก่อตัวนีก็มาควนอยู่มันหม้อข้นกัดตินจ้างเออพวกน้จริงแมวก็หม้อข้นกัดตินจ้างอู้ไก่ก็หม้อข้นกรดึินจ้างอู้นะไก่เขาแมวเขาเส่นก็ช่างีว่ากวนอยู่อ๋อ มันมีขนเออมีขนโห่ขนโุนนหมาสั้หนังีมันหมานั่นก็ัดีกว่าคนหัะมันมีกินเนื้อเลียกินแต่กินวบกินไก่เขาจนกินเนื้อะลาเขาแม่ขาดเขาสั้หังนีมันนะเขาจี่นรื่อดีกว่าคนอยู่มันมีเนื้อมีหนังเออเน็นยหนังต้างกานหนารนนะเน้อต้างกานหนาวน ตั้งแล้วมันดีว่าคนคนรคนนี่เก่าเออคนรคนะรจากข้อกำหนดมันบ่นห้องตัดแก่มันเนหน้าการต่างน Guru? Guru? Guru like านมันอันนั้นข้อโคนเนี znaczy, ่ยหน้าเฟื่เนี่ยหน้าโดกเนี่ยครับครับไตวบนหน้าโดกเนาะการห้องเนี่ยมีการแต่งห้องจะมามาละลายเ็นเข้ามานะลายเขาก็ดีกว่ามันละลายนะบพู มันก็ไปารู้ก่อนนะมันอยมามันมันง่าี่ก็ขับมุงาเย่เนี่ยบอกกันเขาก็พูดก่อนนะมันอยู่มันง่าวนี่าเย่เนี่ยเขาเหลื่องไม่ต้องบอกไนะเขาเหลืองไม่ถ้าในไทยก็าจะเป็น้าโลกให้ถามที่ไทยงานโลกก็บอกจันถามที่ไทยในไทยเขาจะเรียนนี่นั่ง้น่าโลกเนี่ยไทยผู้ก่อขีดก่กเพื่องข่งเขาพู้จะเรียนก่านเพานาโลกเขา้าโลกไว้นก่อนนะผู้สั่ง่าโลก่โลกกันว่าโลกจะที่เอจีนาที่ยุก ล Adult, ü, ุกลุกลุกอันวันตายเกิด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 อยู่นาะตายเกิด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 อยู่วันวันคืนคืนกู้ขิงกูยักเข้าหนาตายเกิดตายเกิดเท้าหนานี่นั่นอ่นะ หน้าอันนั้นอ่ะมิจิคือดีหร้อตายเกิดตายเกิดเท่าหนามิจิคือดีหรือเนี่ยเมื่อหน้าโดกันว่านั่นตายเกิดเท่าหนาหนึ่งหน้าหรือตายเป็นชิยาชิตว่าเกิดก็เกิดเสียาชิตกว่าเนาะข้อนั่นโดตายเกิดตายเกิดเท่าหนาเนี่ยข้อนั้นโดมาทางนี้ประชาทเนี่ยติดกับอาชุริกายอาชุริกายเนี่ยหมายอาชุริกายเนี่ยปีกคนเนี่ย มันนี่มันกินฝนหนาเมือกลางแล้วเนี่ยมันกินผีอยูทับเกียอเกี่ยวมวลมวนขัจักกัรแท้ในมวเจ้าหมด้อกาขึ้นมาป้างบนกินนรกตายสุริกาสุริยหนาแนนนในี่ข้อสุริยกทำคองการขึ้นมาเ่ยทับเกี่ยอเกี่วมวลมวลขางวหน้า่างกินนรกติดฝลกางกินฝนมาเช่งข้าวาอาสุริกายกินฝลเดินมาม้าจากที่กินจ้ำต่างเบอร์หนงสีเดินเรามาจากนี้ในนรก เดินเรองมาจากที่ยิจีนจากจากอีก้นหนึ่งกนเดินบม่อมากแบบนี้ในนาโลกปินกัดกินเครื่องเทียนเข้ามาอาสุริการความเฮาว่ากินโพดกินฝนกัมกักัไห้กัมปุ่ยที่จริงนะกัไหยกัมโุยกัจุขายกัจุอยอันไทยนั่นเป็นจุข้าอันโคนี่ยเปนจุอยก็จินโพดกัาไทยกัโขุ่ยกัมจุขายกัมจุอย่องไนี่ยเข้ามาอาสุริการ เต๊กเนี่ยเต๊กที่น้ำพิจารนะครัพุดยาติที่จะที่พิจารนะเต๊ใจญาติเกเจนะที่พิจารนะพิจาระาติเนี่ยพิจารญาติอัมมิโคอัมมิจางจีนอันม้จ้างลูกอยู่จ้งต่าไม่ต่างกัฝ่าเรียงยุบเราโวยวางฝ่าเลี้ยงสาแข็งเออที่บางตาเราได้นำอย่างนะการตงนไหนที่เชียนมันไว้มืไหนะีเชียมันไว้จะเมืองเอาต่ไหนนะ โอ้เจตนานั่น謗ว่าการที謗ว่าเปรซะ謗เปียดะตะรียะวีญีปาติกาวีญีปาติกา謗ว่าทีเตุปิอาติริเกอติริเกพี่ติบัวได้ละนะนี้แล้วมีเยอยู่จำยกเหล่าตัวบางอัคคิกเรือพวกเราไม่เนาศา ควรจำหลายข่าวผู้ดีกว่าไม่ต้องตับไว้ชุดจ้าแจ็ตแถมเอาดาเอาคาเลยนีเลยทีนี้ก็ได้เห็นกันต่อตาเพื่อนมันก็มีมันเองมันไ้จัเอาชุดขาวชุดตัเอาไว้นะเออเพ่อนมันก็ไม่รู้เพื่อนขอมันหมอเฮ็ดคนหลุงเจ้าหมายอมันนี้อันนั้นจริงไตว่าขี่โจกโปงโจขายในข้อขี่พกจารนี่จ่ายนี่แค่อะไรี่ฉาที่จางการจ่ายทางรวมกว่านะ อันวามทีษาดิจารณาทุกอยากอำได้กินอำได้นุ่งอ่ำได้ด้านที่ดีที่น่าอันของีขาดพิจาราเลยกินจังวันจัวหลังวันก็เลยกินนี่อาสาราหาในหลังจังวันก่อไปกินนีนั่นคือนขาตาดิจาเนาะก้ในก็ต้องเจ้างนาที่นี่ยตอนน้ตีขาีาเนี่ยผัารถว้า่นะตีขาดเนี่ยผ่านร้่านไปช้อนกินก็ผ่านร้ว้านนะไปสี่กินก็ผ่านรถว่าั้งยามันเก่า ท ah ่านหลงพ่อเจีคนเนึ่งอันนี้าีิสาได้เขาสี่อันนี้เขาว่าอย่างนี้ยอาปายาอาปายาเนี่ยกองจ้างเขาเนจากที่ให้ฆ่าตาสงจ้างอีกองมือกู้ชูในคราบอกเี่ปกติมันเกิดมาในจูดเขาเนี่ยเกิดมาในจูดเขงกัอันเชื่อสี่้าอาเชื่อตัววัวเขาป้ายัมี้อสี่ด้านเขาบูจักตานที่ตาเัาเขาูจักปัที่เขาที่ไหนเขาจั อาต um ิตหน้าจ่านาล่าองู้จักปกติเขาท้นเห็นอาิตยหน้าจ่าตามีชื่อมิชาแต่ล่าเรื่อละเขาก็งมูจักปกติเขาทิ้นเห็นที่เก่ชื่อเขาทิ้นิชินิปกติชิดาที่นั่นเป็นมุสลาลาซ่าแยกเป็นแก่เป็นหับเรื่อยๆวัวไก่ก่อนแ็กอันเทจะนั้นถึงนมุสาบาซ่าเขากองผู้อันผูดเขาซ้ำเขาซ้ำกรรมนนั่นเขาปกติชิดา สุดาไม่ได้ยากเียูควายเมาเราเมาแก่เออเมายาไม้ยาเขื่อนเดินก่อนีอันนี้เนี่ยฉินฉี่ได้สุดาไม่ได้ยากความคิดจ้งจำในอยู่อันนั้นเขามาปกติฉี่ได้ฉี่วัวฉี่ควายฉี่วัวฉี่ควายควนเ้าตังเชิงจังหลวงพ่อพุทธปริกรรมอยู่นั่นก็เขาก็เปฉี่วัวฉี่ควายนั้นตาหนาที่ปาในเห้สังในปานาที่ตาอาทิหน้ากาในบอกยังเรว่าอาิหน้าตานาการมีชู้หน่ากองจังอภูเพราะอภูเดี๋ยวเขาห้องจอยู่เยอะ กรรมยู pues ่ยี่หชจกรรนันหน้เจ้าหนังเปรน่นเก็เข้าก็ไปยุ่งูหนักกายันผู้ชาจะว่าเอ้ยฉีและประตูระษาผู้วายมีฉี่ฉีได้ควนกรรมนี้ฉี่ฉีได้ท่านกรรมฉี่ฉีได้มีอัจะทิชชี่ดูเหตุภาคร่ำใจกูเจ้ากับกรรฉี่ฉีได้อ่านนั่งห่อฉี่และประตูระจากนมีฉี่นั่นก็ห่อฉีู่้สกาย้ายมีฉี่นั่นก็อฉีิกวอนั้นเนาะยประตูระจา นากนก็เลยแมาจกพ่อจกพ่อตราเจเนีกที่อาบัยจิบุมีเนี่ยตาดสีนให้ทางห่างกวาปาญหาพิ่ารณาเดี่ยวกับายก็เอาเป็นสายเป็นเอาายเออผู้อกหนึ่ผู้คำผู้เขาจะมีวางว่าเขาบอเหตุเขาบอเฮตดปกติเขาจิ้งีไว้ทั้งเขาพุนคำบอกงงเขาบอกเยปกติเขาจิ้งีไว่ทั้งเขา อันนั้นว่าอาปาญากรุอาปาญาเียรื่งองการดูใจริจาดีเทศทางกางปกองทางกางที่เขโชู้กู้สูจานาสิาาดาคือโนก่อนนั่นพอไม่มีดุกมาจกกับลับอยู่เองมาเล่งลูกระดมุดมันก่อปู่นะมันติดจาหน้ามดนยโรเนียเข้าไปอัำผูเสียมาสมยินเนี่ยไปอยู่ปกติมันกิดปิดมาจานาอังมันเขาก็พอเรียจาน้าเข้าของนี้อบอมุงน้องจานาไย่ นั่นไ้ที่กัจจีเห็นาจะราจรุ้นน่ะนันที่ิจจักว่าเมื่อมาสลนนิพันกัจจีเข้าม้อิเขาเข้าล่าดูอยู่ด่าด้จานะเหมือนโลกอันจับอยู่ที่มาเลี้ยงดูมาในหางอันเก่านั่นจากหน้านี่รู้จากนั่ประตุประจนจากหน้าจากอาจารย์ที พุ้จัาว่าอ๋อจ่นาิคู่ของที่ได้จงเสียงเจมาอ่านเจ้าคู่ของต่อเป็นอาจาหลวงเขาที่เอาการยิ่งการเม่องันเ่อนเกียร้าไปไม่เอาเนี่งเจ้ามือเจ้าจักเจ้าจ้างเจ้าขาเจ้าต่างเดีวเนี่ยไอ้ก็ก็ออกพ้นเมื่อจ่ี่ิชิหลวงเนี่ยไอ้ก็บอกพ้นมหลุดาสาวัมาโผล่ที่ากสากายไปพเอาหมุมว่างก็จาในอ่ันชืเขาเรียอันนั้นเป็นคู่ของกนนคนกนอะไร Solomon. ข่างวัดสัตวะโกลัตวาหวานนี <mañana benim S 2> ่เว <rawd> ูยเจ็ดกี่นะสัตวาวานถ้าอยู่ด้านในสัตว์กลางนะสัตจาหวานถ้าัตจานเจ็อาวาถ้ากี่อยู่ข้างวัดสัตว์หวาที่อยู่เจ็ดกี่นะเริ่มอที่อยู่นันโลกนะเมื่องัล้านนะนาโลกนกี่นึงช้าอสุริกายนะมืแปดกี่นึงช้าเนี่ยเจดจาซื้อยากนมาที่สาม สีเนี่ยตรีชานทางขวาอะไรมาทีสี่้ามาดูโคนมาตีมาทีหาพอเี่ว่าเนี่ยมาทีพ่อเจี๊ยดูบ้าหรือเล่าเตาพ่อเหมือนมาตีเจี๊ยเนี่ยเจี๊ยสี่เนี่ยต้องอัตต้าวัดท่าสี่เจี๊ยสี่ก็เนี่ยไมาอยู่ในเจี๊ี่เนี่ยมาอยู่ที่หานะไมอยู่ที่สี่ห่ที่พ่กก็่ใอยู่ที่้ามอยู่ที่เจี๊ เพราะเจียนีเียนกันไอ้เชจีไม่เจียนพีอยู่เขาเจียนีอยู่ขาเนี่ยอยู่ชัตจวาชัตวาน่เป็นขาอย่เนื้อรูปองอินญาขาบุรินทชี้ียงขาล่าห้าอันญาตั้ง่จะมากันเนื้อรูปหนารููเป็นอันหนึ่งหนาไม่สัตย์ผมาพูกแข่งกันหนึ่งหนาไม่นม่อุร่นทนนึ่งานญามาพบกแี่งกันหนึ่งเขผู้เดียดันอยู่ตั้งหนากว่าอันเนี่ยเ้ารูนา อันที่อยู่รูปหนางนี้นนี่เจ็ดตีนะอันเจ็ดตีนั้นก้มากาบนี่อยู่ก็นที่เมื่อมาไล่ใ้องว่าต้องละมานไล่นะก้จากันี่อยู่ที่อาชุดปีายนันข้องอาชุติีศาจดูจากจอมันนั้นก้จากบนี่อยู่ที่พิจารณั้นก็ขึ้นผู้ที่พิจารณั่นห้องาพิจารณ์ก็อนกนี่อยู่ที่หมาที่เมี้ยวที่แก่ที่ที่สานั่นข้องว่าหมาหมูหมาม,ามา like ้าเมี้ยวทีิสารก้อนนันี่อยู่ที่ก้นข้องข้องว่าก้นนะดูหนกดูจากจอมัน ปัจตาน,านีฏฐีผีน,น,น, 5, นั่นท่านพออว่าผีปัจจาริฏฐีช้างนั่นท่านบออว่าช้างนะตัพท์้าอันาราอยู่ทุกหนเจ็ดผีก่อดไหนเนาะได้เจ็ดผีในห้องาั่งมาเพรจะกัดเดียวจะกินมดยาวนะถ้าไม่ให้อ้องจะว่าคนเออควนควนหนังเล็ดต้องกับกมือก่อนใจต้องกับกนก่อนใจต้องกับมือเราก่อนใจต้องกับมาเอาัูเอามนี้อื่นก่อนใจนะ แต่ท nah ีเบียวเยคนโอเปนมันชอบกัดจัอบกับหนาตาจู่เด็ดจัรใจเสมอการจูเรด็กจัดใจนั่นเริงจริงะเนี่ยการจูเรด็กจัใจอันทีดให้กับอาผู้ช่นะหรือป่าหนาที่ปาาอาถิตหน้าตามนาซึ่งคนก็เรียกเป็นว่าคนฉันคนเนี่ยคนเนี่ยคำว่าคนอาป่ายศูนย์นี่ป้าเอาต๊งานหน่วนฉันคนน้ลายคนหยันโดนะคนอธิกาย พราะมันหาัโาน่านามันหนีการทางต่อการจามันจีงจังอีกควรจังเจงควรปิดการพราะมันหนาโมหะุบุกุมน้ําจะบบผู้ที่อกวีดีวเช่ว่านันขึ้นขึ้งนั่นอกควรจังควรไปถานะเออควรควเนถ้าไม่อันอันงานหน้านาเขาโลานะโานะโานต่อามาดีขาดนัานอาอาจารเกาเก่าเก่าหมาเก่าแมวเก่าวัวเก่าควายเก่ากะไรนะเก่าไปหน้าน้ เจตาถ้านกวนห้ก no กักวนเนี่ยดีกวกวนหน่อยการปาาที่แบามารุ่อหันตั้งชุดมือกำปั้นจ้าเจตนาเจมต้องห้ามรุ่นห้ารุ่นเนี่ยมันต่อวัดกันมัารุ่เนี่ยต้องวัดใจดีเนียกวนก็อันใจดีสเปิ้์ทัศต์ว่าตัวใจดีสีเปอร์ของห้ามรุ่นนะห้ารุ่นต้องับผิดเมื่อกำปัาน้าเจตนาก้ารุ่นเนี่ยมันติดข้ามจ้าติดคุณหลวงเปิดให้สถาเลยมัาในก็เป็นที่หนึ่งมัน มันทีนี่มันกว่ามันดูงันกับหาตายตท่าทั้งข้อหอรับสากัาปาที่เขาเนี่ยจะมัต่ัยว่ามานดูชาเจรนยเยาเยาจริีสังหนึ่งคู้ชนีทมนีนะนับมาทีที่มนุษย์มนุษชาอนามายสังเนี่ยคู้ชนีธรรนีธรรมนีเอาทันศิเลเนี่ยคู้ชนีไม่ผู้ช่วยนับนาทีเขาเรียนรู้อีกที่กะจะมาว่าเปมันมอเอา ทัเสีเรื่อยืนไดกู้สูตเจ้าไหนมันุษชอบที่มันชอบมันช้ามันนุชชาการอภิะาบตอนี้อย่ามนุษย์มนุษย์กันว่านั้นก็อันเหมาทั้งสองเมาเอาจากหน้าสีหน้าเดียวแค่ทางอ่างควายืนได้กันมาวัาจะผู้สูบเถี่เจนะเะก็มองเอาจากหน้าสี่หน้าอันนีนได้กันมาลัทธิผู้สูเถี่ยเจุนั่นควรคเราเอามานนุชสามมันนย์กว่านันเลยมนุษย์ ก็มันตายมากอขึ้นสีมนุษย์สามสีว่าตายกแต่นั้งนานด็นสีว่าเว่ามัน์กปโขมนุษย์สีว่ามนรษปส้างนั้นสีว่ามนุษย์ก็จิตใจเป็นผีนะมนุษย์สีว่านึ่งออกจากหน้ายิ่มเนี่ยร่างปันเกยร่างปันเกยหรนาหรือกันชิบชิบก่อนชิบปาปาเป็นจอยแางนะเจ้าเอาหมูหมาม้าเนื้อวัวควายากตุ่นตาดีจะมิชิบผีในะารานธรรจังคือจะรู้อันนั่นจากหน้า เข่าวาเอากากหน้าทั้งเจ้าสีเลยยินอย่างร่างการเกิดจากก้าวการเกิดพวกของติที่เขาเองน,ะนี่เขาทำเขาการสีจ้างยงงกกามมาังนั่งสิ่งหนปเวยนั่นากาัวมากัางได้เอาชินช้นสีดาหาชินยิบมันปันเปลี่ยนทำปันดูปันเดียวเ,ยเรียนในกา,าวัตราผู้สยู่เกียเ่ยนอันนั้นเข้ามาดูมนนษย์ก็ได้มาีสิ่งหน่ก็มันตายมาก ก็จึง้ฉีดฉีดได้นั่นเ่ะทาเชียนเจมเจมอะไรอับดุ้ออับทับยาทีปอมันติดมันดูดีกวาติมนดูดผีกวนเกี่ยนผีีนมันดูกวนน่นก็จึงฉีดได้นั่นที่สี่เชียงสามเชีนกวเนี่ยเกี่ยนโนมันติดติอย่างกวนกว่านั่นมันติดมันดูึงถึงขึ้นเกีกวนติดมาดูเนาะมันดูดขนาดฟัปตัดได้ฟังตัดหมอเฮสตาหน้าฉีได้อันนี้กนก็อันงากมันดูก็อันง่ากเขี่ยผีชุดเกี่ยนี้มันเนี่ยนิสอย่า่นั้น อันจีเนี่อันเจงเหี้มันนีก็ไน้ไจับมูมามาแนวววายไว้อนะาจบเลยมันชงเหีมือมามาแนวววคาายจำไร้มันดูอัันชงเหีมนเน่สักแก่อมันนุก้อานอันชงเหีนมันดูก้อนน่ทำเอาชาติมาชาดชีวิตผู้เฉลี่ยทำนี้เน่ะนาตีที่มนุษย์ทำนี้เนี่ยเอาชัตมาชาอาณาปานาวยลุเขาเอาเนาะ อย่างหน่อย่างหน่อ่ายหน่อ่ายหน่เอเจ้ากายนนะบรรณานุสติกายากาชุณีอาณาประานุสติจ้ากายนี่สีชิบเนี่ยฉี่ชิบนั่นต้อ,องทำด,ดีนะทำดีนะเอาอารษษษมณ์ธรรมะทาเน้่ยฉี่ชิบเวียนเนี่ยก็เดียนเะที่เกิดมาเนะี่ยกู้ฉีอ,อยู่ป้าลาคู่สุเรนมิหาเจ็บอวุป้าลาคู่ทุเรนมิสีเชี่ยนะคนกหอนนั่นก็ไม่ เทคนทีที่ควรควรอะไรควรทำควรควรรเพราะมันสายแล้วที่ข้าเอาใจวิปลาดู้าอู้าเห็นมือเห็นในเมืองสามาดูาคืควรมาดูดูควรมาดูควควรมาดูก็ที่สามกาที่สองนะก็ที่สองอันจ่ายควมาดูอ่ะจ่ายอยู่หมูหมามาแมวเนี่ยควรจะจ่ายคนควรนนะถ้าไม่ควรก็ที่สามม่มากอย่างนะมาดูดู โกสถีตณีนะนมติติมนุโสตณีกอสมาที่ที่สมาธิที่สมาธิกับป้ามากอลังการทีเณโกสถีทีไหนย่อกุขะโกสถีเนี่ยเนี่ยเข้าอ๋อเข้าอยู่อิตินาอีกก็พระสัมมาที่สมาธินะครับ